มีแฟนแล้วไปมีมีก็ไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อสำอาย เอาได้บ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปละถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่ก็ละนอน เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปละถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่ก็ละนอน
ไปขึ้นรถไฟด้วยเวล่ะ <laughs> ชอบมากเพลงนี้ติดหูทั้งวันไม่ไปไหนเลย ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับนายจากช่อง หนึ่ง เอส ที นะครับ วันนี้นายจะมารีวิวเซตชิโนบินะครับ นี่นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เซตชิโนบิระดับ rare นะครับ ซึ่งระดับ rare เนี่ยมันจะยังไม่มีแสงนะครับ บางคนอาจจะติดภาพเก่ามาที่พวกเซตเซตชุด E เซตไข่อาจจะมีแสงตามตัวนะครับ อันนั้นจะเป็นถ้ามันมีแสงมันจะเป็นระดับ Legend ถึงระดับ Ultimate นะครับ ก็คือระดับ Legend ขึ้นไปนะครับ ส่วนระดับ rare มันจะยังไม่มีแสงนะครับ มันจะเป็นเปล่าๆแบบนี้ ถ้าอยากมีแสงเราก็ต้องไปยัดลูกแก้วเพิ่มนะครับ ใส่มือใส่รองเท้าอะไรเงี้ยมันถึงจะมีแสงตามตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนายจะพาไปดู status นะครับ status ชิโนบินะครับ แต่ละชิ้นนะครับ อันนี้ที่นายมีเป็นบวกเจ็ดนะครับอสามสิบสองนะครับ ทุกส่วนนะครับ เก้าส่วน status ทรงผมนะครับ จะบวกเลือดเอ่อ Give Defense Double Defense นะครับ จะเป็นในส่วนของการป้องกันนะครับ เสื้อก็เหมือนกันนะครับ จะไปในทางป้องกันนะครับ กางเกงก็ไปทางป้องกัน เครื่องประดับจะบวกเลือดนะครับ บวกคีบวก เอส พี แล้วก็คี damage ครับ ส่วนแหวนจะบวกคีบวก เอส พี แล้วก็ E แรงครับ Special Attack อ่า แล้วก็หน้านะครับ หน้าก็บวกเลือดแล้วก็ป้องกันนะครับ มือกับรองเท้าจะบวกคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ Hit Attack กับ Grip Attack นะครับ การโจมตีแล้วก็การจับนะครับ ส่วนหลังจะบวกเอ่อเลือดเอ่อบวก mana ห้าร้อย แล้วก็ Special Attack เป็น E แรงนะครับ Double Attack เป็นจับเอ่อจับทีมเบิ้ลแรงนะครับ แล้วก็คี damage นะครับ status ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ในรวม status เฉพาะฝั่งชุดเซตนะครับ มาให้ดูว่าบวกประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณพันกว่านะครับ ส่วน defense เนี่ยจะน้อยหน่อย แล้วก็มาดูด้านล่างนะครับ status เมื่อใส่ครบสามส่วนนะครับ จะได้ cri damage บวกสิบ แล้วก็ all defense หนึ่งร้อยนะครับ ใส่ครบหกส่วนจะได้เลือด หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ all attack หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เมื่อใส่ครบเก้าส่วนใช้ระดับ skill ใช้ skill ระดับหนึ่งเท่านั้นก็คือ มันจะเพิ่มระดับ skill เราไปหนึ่งขั้นนะครับ สมมติว่าเราใส่ skill บวกแปดอยู่ มันจะกลายเป็นบวกเก้านะครับ ใส่บวกเก้าอยู่ มันจะกลายเป็นบวกสิบนะครับ นั่นแหละ แล้วก็มีท่า E Special Skill นะครับ นี่ก็คือระดับ rare สามารถ E ได้นะครับ เป็นท่า E พิเศษ เซตชิโนบินี้เป็นเซตแรก เป็นเซตไข่เซตแรกของเซิร์ฟที่เกมเอาเข้ามานะครับ เป็นเอ่อเซตแรกๆเลย นี่แหละหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่มีผ้าคลุมมีดาบ เป็นหัวกลมๆ เป็นชุดสีดำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีซิกแพคตรงหน้าท้องนะเท่มาก เดี๋ยวนายจะพาไป E ให้ดูนะครับ เออ หลายคนอาจจะสงสัยว่าชุดนี้ <laughs> จะตกอีสานและชุดนี้ ชุดนี้มันมาจากไหนนะครับ มันมาจากไข่ชิโนบินะครับ ไข่ชิโนบิจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีขายใน ดี อี Shop นะครับ นี่ในตัวในก็มีนะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมี ส่วนของระดับ rare แล้วก็ระดับ unique นะครับ แล้วก็จะมีพวกแบบเป็นเกลือใบเป็นใบบวกต่างๆ แล้วก็คูณสามอันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ใครสนใจไม่อยากซื้อใน shop เอง เพราะว่าซื้อใน shop เองเนี่ยมันต้องเติมบัตรเองนะครับ ส่วน ร้าน ใครสนใจอยากซื้อที่มันประหยัดกว่าก็แวะมาซื้อที่ร้านไหนได้นะครับ ร้านไหนก็จะมีบริการรับกด ดี อี Shop นะครับ ใน ดี อี Shop ทุกอย่างนะครับ จะมีส่วนลดพิเศษนะครับ ใครสนใจจะ ซื้อไข่ชิโนบิหรือว่าไข่แดงนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ป้ายร้านไหนก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีสว่าน มีเบ็ดนะครับ มีใบกันแตก มี ชุด cast ต่างๆนะครับ ไอเทมต่างๆนะครับ ไอเทมเปลี่ยน rare รีคาร์ดรีสายนะครับ ใครสนใจก็สามารถทักมาซื้อได้ที่แฟนเพจของนายได้เลยนะครับ หนึ่ง เอส ที Shop นะครับ เดี๋ยวนายจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นั่นแหละฝากร้านหน่อยละกัน นี่ตอนนี้ก็จะยืนอยู่ บี สามสิบสาม นะครับ ตรงนี้เลยยืนเกือบร้านเปิดทุกวันนะครับ เนี่ยใครก็สามารถเดินมาใช้บริการได้นะครับยืนตรงนี้เลย ไป เดี๋ยวเราไป E ท่า E skill กันว่าลักษณะการ E มันเป็นยังไงนะ
You're listening to D J Pao Remix.
อันนี้เป็น status pure ๆนะครับ เฉพาะฝั่งฝั่งชุดเซต เดี๋ยวนายจะเพิ่ม cast เข้าไปนะครับ เผื่อให้เรามันแบบตีแรงขึ้น นี่ นี่แรงขึ้นแล้ว ใส่ cast เพิ่มแล้ว skill ที่นายเอาไปจะเป็น skill ไม่แรงมากนะครับ skill บวกสี่นะครับ มี E แล้วก็ ดี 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 บวกสี่นะ ไปเราลงซับเลยแล้วกัน เฮ้ยลืมเปิดเสียงขอไปเปิดเสียงก่อน เปิดเสียงเอฟเฟกต์ในการเล่น ไปเลย ลงคนเดียวก็ไหว หนึ่งสองสามปึ๊บจึ๊บโอ้โหมันเร็วมากเลยนะเซตเนี้ย เป็นเซตที่แบบ skill แบบมันล็อกเร็วนะครับ กระโดดปึ๊บแป๊บเดียวติดเลย ล็อก นี่ด่านนี้ต้องจับเบิ้ลตายไหมนี่ ตายไหมนี่ ไม่ตายว่าไม่ตาย อืม เก็บของ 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 กระโดดจึ๊บ เห็นปะ มันค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับ เพราะว่ามันล็อกได้หมดเลย อันนี้จะนักแม่นปืน เออ อาเมืองไทยบ้านไหนนี่ร้องเออเออตายบอ มีใบบวกให้ฉันไหม สักใบ ไม่มี มาดูด่านนี้ ฟึบ เห็นปะ โอ้โห เก็บได้หมดเลยอ่ะ อืม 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 อย่าเพิ่งยิง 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 เก็บเหรียญแก๊สเหรียญแก๊สเอาไปลงวอด่านนี้ ด่านทหารเยอะๆปะ ม้วนหลบแบบดิจิตอล นี่เป็นไงล่ะ เข้าไปในกลางวง กระโดดอีปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ดูดิ เหลือสองตัว เหลือสองตัว ถ้า ถ้าเรายืนดีๆแบบ นายคิดว่ามันจะตายหมดเลยนะ แต่นายอาจจะยืนแบบเหลี่ยมผิดนิดหน่อยเมื่อกี้นี่ เหลือสองตัวให้เราเก็บของพอดีเลย ปัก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  นี่เป็น boxing แอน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 เอา วิ่งไปดูเลยนี่ เป็นไงเดี๋ยวเจอ step boxing ตำนาน เออเป็นไงล่ะ เฮ้ย combo boxing ในตำนาน นี่ ม้วนหลบไปดิจิตอล มานี่ มานี่ เอา อี อึ๊บ เป็นไง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไงล่ะ เติมเลือดก่อนเดี๋ยวขิด ปึ๊บ อ่า มีผู้รอดชีวิตหนึ่งคน ตึ๊บ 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 เฮ้ย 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 เออ ตายหมดเลย เก็บของ เก็บของ ฟึบ ฟึบ นี่ เอา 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 โดนระเบิดแล้ว โดนยาพิษ โดนพี่บอดี้สแลมแล้ว อืม โอ้โหโคตรเท่ จังหวะที่มันกระโดดขึ้นน่ะเป็นนินจา หายตัวแล้วก็วาร์ปขึ้นไปบนฟ้า ก็ปล่อยดาวกระจายลงมา ทำลายคู่ต่อสู้ กระโดดเลยได้ไหม ปิ้ว กระโดดเลย ดูแล้วนายจะนายจะกระโดดเลย วู้ เป็นไง บินมาก็โดนล็อกไปดี โดนล็อกไปดี เราต้องเก็บลูกน้องก่อน เผื่อมันมีของ drop ทุกคน เออ หามึงตบกู อืม ว้าว ก็ล็อกไปเลยสิ ตูมไปกันแตกวะนะ หรือว่าใบบวกธรรมดา ใบบวกธรรมดา ตอนนี้ใบบวกธรรมดาใบละบาท เออ เออ จัดการลูกน้องมันก่อน เออ เออ คุณเลยจะขิด โอ้ โอ้ ไม่นะ ไม่นะ บินมาทำไม นี่ ล็อกกลางอากาศเป็นไงล่ะ วู้ โย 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 ปิ้ว ดูดิ เป็นนินจาหายตัวมาแล้วก็พนมมือลงมาข้างล่าง เขาเรียกอะไร เอามือประกบกันอะ พนมมือ ต่อไปจะเป็นด่านโจ๊กเกอร์นะครับ ไปลุยโจ๊กเกอร์เลย เติมมานา เติมมานา ขออีกสักสามที วิ่งไปกด E เลยได้ไหม ในกลัวมันหลบเดี๋ยวเราลองกดขึ้นดีกันสักหนึ่งที สอยสอยนี่แล้วก็ล็อกเอื้อบเฮ้ยมันหลบได้มันคิวได้ มันเฮ้ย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  นิดเยอะนักนะ เฮือบอ้าวดูแล้วมึงดูแล้วมึงดูแล้ว ช่วยด้วยโดนลุม ว้าว เสื้อขาวๆนี่เสื้อขาวๆนี่มาดิอืม แต่เอ้ยเฮ้ยโดนอี ปัง เอาละลูกน้องแกตายแล้วโจ๊กเกอร์แกไม่รอดแน่ แกไม่มีผู้ช่วยแล้วแกมานี่เอา แกมานี่แกมานี่เอา เอามันลำใหญ่เลยเข้าใกล้ไม่ได้เลย เอา เอา เอาเป็นไงขิดหรือยังจะขิดดีๆหรือยังขิดหรือยังขิดแล้วจ้า ไงล่ะ เซอร์นินจาคาถานารูโตะ คาถานารูโตะ อ้าวได้แหวนอะไรก็ไม่รู้ ก็จะประมาณนี้นะครับเซตชิโนบิทาอีนก็จะประมาณนี้แหละมันก็เดิมๆที่เราเหมือนเคยรู้จักนั่นแหละก็กระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ล็อกล็อกคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะไวนะครับแต่วงที่มันทำร้ายคู่ต่อสู้อาจจะแคบนิดนึงนะครับชุดเนี้ยที่เขาเอามาเป็นเซตไข่เซตแรกของเซิร์ฟอะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีจุดด้อยหลายๆจุดนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันความเท่มันมีแบบ คือเอาตรงๆในคิดว่ามันไม่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็ถ้า e skill อะใส่บอสซับอะบอสซับที่ตบเอามือตบป้างตบกันอะอันนั้นน่าจะโหดกว่านะครับเขาก็เลยแบบเหมือนจะเอาเข้ามาก่อนอะไรเงี้ย นั่นแหละ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับอันนี้ความคิดส่วนตัวของนายนะครับ บางคนก็แบบที่ชอบเซตนี้มากเลยอยากได้ตั้งแต่เซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้แล้วอะไรเงี้ย เอ่อเขาจะมาซื้อของหรือเปล่าสักครู่นะครับทำคลิปอยู่แป๊บนะ เจอตลอดเลย แป๊บจ้าอัดคลิปอยู่ <laughs> เจอตลอดเลยเวลาอัดคลิปมีลูกค้ามาซื้อของ นี่เดี๋ยวในพาไปเปิดไข่ดีกว่าในมีไข่อยู่ ในตัวจะเปิดอ่าเปิดโชว์สักห้าฟองได้ไหม ห้าฟองไปแล้วตอนนี้ไข่ราคาประมาณใบละสามสิบบาทนะครับมันใบละ สองพัน ดี อี นะครับในช็อปเดี๋ยวในพาไปดูในช็อป ใช่ปะ มันใบละ ใบละ สามพันเก้าร้อย นะคะ สามพันเก้าร้อย ดี อี ก็ตกสามสิบเก้าบาทนะครับแต่อ่าถ้าถ้ามาซื้อจากในนะครับมันจะมีส่วนลดพิเศษนะครับมันจะเหลือใบละสามสิบบาทนะครับใครสนใจก็สามารถแวะมาซื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแคสเอ่อของชุดแคสถาวรนะคะ พวกไอเทมต่างๆ สามารถแวะมากดได้เลย ตอนนี้ในมีอยู่ในตัว เจ็ดสิบ ใบ เดี๋ยวเรามาเปิดกันสัก สิบไหม สิบหรือห้า ห้าใบก็พอนะ หนึ่งวิเล็กถอดลูกแก้ว สอง เกลือ สามเว้ยได้สองสองอัน สักชิ้นนะ สี่เฮ้ย ห้า ห้าใบสุดท้ายแล้ว พอสุดท้ายแล้วเอ้ยได้ตั้งล้านหนึ่งอัน พอแล้วที่เหลือเก็บไปขายนะทุกคน เปิดไข่เดี๋ยวเกลือ นี่ เรามาทายกันว่าเซตต่อไปที่เขาจะเอาเข้านะครับ มันจะคือเซตอะไร ในคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ Dark Adventure นะครับ เซตจอมมารน่ะ จอมมารที่เป็นสีม่วงๆอ่ะ เวลาอีแล้วมันก็จะดึงคอลากคอ ตุ้มตุ้มนะอันนั้นเท่มาก แต่คิดว่าน่าจะเป็นเซตนั้นแหละ แรกๆ ช่วงแรกๆนั้นน่าจะเป็นชิโนบิ จอมมารลิงอะไรประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้เซตไหนเข้ามาให้เล่นก็สามารถคอมเมนต์ เข้ามากันได้ เผื่อจะได้ไปเสนอทีมงานว่า เอ้ย เซตนี้ควรนะ ควรรออยู่อะไรอย่างเงี้ย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องในไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ กับคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย